สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันพุธและวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ STU Channel แห่งนี้นะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ในเรื่องกระบวนการค้าซึ่งมีชื่อว่าการประชุมสัมมนาเพื่อระดมความคิดเห็นโครงการค่าใช้จ่ายลดผลกระทบจากนโยบายการค้าในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งเป็นเรื่องของการจัดมาตรฐานนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลาวัณย์ ถนัดศิลปกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้มาชวนคุยในเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในช่วงแรกนี้นะครับถามถึงเรื่องของนโยบายการค้าของไทยก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ อันนี้ทุกท่านก็คงจะทราบนะคะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ โครงการใดๆก็จะพูดถึงเรื่อง AEC ทั้งสิ้นนะคะ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของอาเซียนนะคะ ในปีปลายปีนี้นะคะ เราก็จะเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สาระสำคัญอันหนึ่งก็คือการเปิดเสรีในเรื่องของการเคลื่อนไหวของสินค้าบริการแล้วก็การลงทุนนะคะ ประเทศสมาชิกต่างๆก็จะต้องลดอุปสรรคทางการค้านะคะ ทั้งที่พรมแดนแล้วก็เมื่อสินค้าเข้ามาหมุนเวียนอยู่ในประเทศของเรานะคะ อย่างไรก็ตามการที่สินค้าเนี่ยสามารถเข้ามาสู่ประเทศของเรานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมีสินค้ามากมาย
ฮะ
แต่ในอีกด้านหนึ่งนะคะ การที่สินค้าเข้ามาอย่างง่ายดายนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการกำกับดูแลที่พรมแดนตลอดจนขณะที่สินค้าเคลื่อนไหวในประเทศนะคะ นั่นก็คือ เรื่องของมาตรฐานสินค้าค่ะ เพราะว่าเราก็คงจะทราบดีนะคะว่าพอเราเปิดเสรีปั๊บสินค้าที่หลั่งไหลเข้ามา ถ้าไม่มีอะไรมากลั่นกรองที่พรมแดนนะคะ เราอาจจะต้องซื้อสินค้าที่ดูดีแต่ว่าเป็นอันตรายนะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม
หรือว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยทีเดียวก็ได้นะคะ
ฮะ
อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้นะคะเราก็ทราบข่าวที่ออสเตรเลียนะคะ สินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะชนิดที่ไม่มีมาตรฐานสินค้าของจีนมีดีๆเยอะนะคะเดี๋ยวจะ
ครับ <laughs>
ว่าของเขาไม่ดีนะคะแต่ว่าการที่ผู้ผลิตมีหลากหลายนะคะ ก็มีการผลิตสินค้าซึ่งเป็นพวกชาร์จแบตเตอรี่นะคะมือถือนะคะ
อืม
ปรากฏว่าระเบิดค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ด้วยนะคะ
ฮะ
ก็เกิดความเสียหายมากมายนะคะ ซึ่งตรงนั้นประเทศออสเตรเลียก็มีการดำเนินการอย่างเข้มงวดเลยนะคะ ในการที่จะขจัดสินค้าเหล่านั้นออกนอกประเทศ
อืม
แล้วก็โทษหนักมากด้วยนะคะ เพราะเขามีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการกลั่นกรองสินค้าที่พรมแดนอย่างเข้มงวดนะคะ ทีนี้ของประเทศไทยเรานะคะที่ผ่านมาเราก็จะมี4กระทรวงหลักนะคะที่กำกับดูแลอย่างเช่นในเรื่องของอาหารและยาเครื่องมือแพทย์
ครับ อืม
เหล่านี้นะคะก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขโดยมีสำนักงาน มาตรฐานอาหารและยาแห่งชาตินะคะทางด้านสินค้าเกษตรแล้วก็อาหารแปรรูปจากเกษตรก็จะเป็น สำนักมาตรฐานผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะก็เป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกลุ่มที่3ก็จะเป็นมาตรฐานสินค้าทางด้านอุตสาหกรรมนะคะซึ่ง
ฮะ
ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมก็กำกับดูแลอยู่นะคะแล้วก็อีกกระทรวงหนึ่งซึ่งเป็นกระทรวงหลักก็คือกระทรวงพาณิชย์นะคะก็จะมีสำนักมาตรฐานสินค้านะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย กฎหมายต่างๆเหล่านี้ก็จะอย่างที่อาจารย์ได้พูดแล้วว่ามันมีอยู่ใน4หน่วยงานหลักนะคะแต่ละกระทรวงก็จะมีกฎหมายของตนเองแล้วก็
ฮะ
กำกับบังคับบัญชาดูแลทั้งสินค้าในประเทศแล้วก็การนำเข้าการส่งออกนะคะก็เหมือนต่างคนก็ต่างดำเนินการไปนะคะ
อืม
ทีนี้ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศบางครั้งมันก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานกลางนะคะที่จะช่วยกำกับดูแลตรงนี้นะคะก็เป็นที่มาของการทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะโดยเราจะมีการปรึกษาหารือกับ4กระทรวงหลักแล้วก็ พัฒนาระบบของการกำกับดูแลสินค้ามาตรฐานนะคะซึ่ง ในการนี้เนี่ยเราก็ได้ไปศึกษาดูงานของประเทศต่างๆทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะทั้งยุโรป
ฮะ
อเมริกาเหนือออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ในประเทศอาเซียนของเราเองด้วยค่ะซึ่ง
อืม
ในการสัมมนาครั้งนี้เราก็จะนำเสนอทั้งในเรื่องของสารัตถะนะคะ
ฮะ
วัตถุประสงค์ที่มาที่ไปแล้วก็ลักษณะของการทำสินค้าให้มีมาตรฐานนะคะต้องเรียกว่าปัจจุบันเราเข้าสู่โลกแห่งมาตรฐานสินค้านะคะแล้วก็จะมีการอธิบาย ถึงกฎหมายของประเทศต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในการที่จะกำกับดูแลมาตรฐานสินค้านะคะซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อไปด้วยนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ย มีระบบกฎหมายแล้วก็การกำกับดูแลอย่างไรนะคะค่ะ
โอ้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เห็นว่าสินค้าในท้องตลาดของเรานี่มีหลากหลายประเภทก็อุ่นใจนะที่อาจารย์ลาวัณย์พูดบอกว่ามีหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะเข้ามาดูแล
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ปัญหาประการหนึ่งก็คืออย่างที่อาจารย์ได้เรียนนะคะว่าแต่ละหน่วยงานเขาก็
ครับ
ดำเนินการไปในช่องทางของกระทรวงของตนเองนะคะ
อืม
บางครั้งก็เกิดภาวะที่ซ้ำซ้อนนะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมาทับซ้อนในเรื่องของการดูแลอาหารที่อย.
ครับ อืม
ดูแลอยู่นะคะ
อ๋อ
สำนักคณะกรรมการอาหารนะคะ
ครับ
จน จะต้องมีการทำ MOU นะคะเพื่อแยกส่วนกันว่าสินค้าใดอยู่ภายใต้อย.สินค้าใดอยู่ภายใต้เกษตรเป็นต้นนะคะ
อ๋อ
ในบางครั้งก็อาจจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าเป็นสุญญากาศในการกำกับดูแล
อ๋อ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยทำการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์นะคะ โดยเทียบเคียงจากกฎหมายของประเทศต่างๆนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างของประเทศที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ อย่างเช่นอาจารย์ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นก็บอกว่ามาตรฐานสินค้านี้ก็มีถึง
ครับ
40,000 ตัว
โอ้โฮ
นะคะ เยอะมากนะคะ
ครับ
มีทั้ง ระบบมาตรฐานสินค้าภาคบังคับ แล้วก็ภาคสมัครใจนะคะ
ฮะ
คือสินค้าที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นจะต้องผ่านการกลั่นกรองนะคะ ซึ่งก็จะมีหน่วยงานนะคะ ซึ่งภาครัฐก็จะเป็นผู้กำหนดนโยบายกำหนดตัวมาตรฐาน แต่ก็มีภาคเอกชนที่เข้ามาดูแลนะคะ เช่นการตรวจสอบ การให้รับรองนะคะ การให้ตรา รับประกันคุณภาพนะคะ ในส่วนที่เป็นภาคบังคับนะคะ กฎหมายก็จะบังคับอย่างเช่นเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยนะคะแต่ยังมีส่วนที่เขาเรียกว่าภาคสมัครใจนะคะภาคสมัครใจนี่ก็คือว่า
ฮะ อืม
เป็นเรื่องของกลไกตลาด ถ้าใครผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีมากๆนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับของตลาด อย่างประเทศญี่ปุ่นนี่เขาก็เน้นเรื่องคุณภาพ ถ้าสินค้าของใครเข้าสู่ตลาดของเขาแล้วไม่มีตรานะมาตรฐานสินค้านะก็ไม่ต้องจำหน่ายนะคะเพราะว่าประชากรของเขาค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องนี้นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็กลไกอันหนึ่งก็คือผู้บริโภคเองนะซึ่งผู้บริโภคก็จะ มันเหมือนกับเป็นตำรวจนะคะในตัวนะคะที่จะบอกกล่าวว่าสินค้าที่บริโภคดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นประเทศญี่ปุ่น ส่วนของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่เป็นกฎหมายนะคะที่กำกับดูแลเรื่อง ความปลอดภัยชีวิตอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายเฉพาะด้าน แต่ในเรื่องมาตรฐานเขานี่เป็นสมัครใจหมดนะคะ แต่ว่า ภาคส่วนเอกชนเนี่ยเขาจะร่วมมือร่วมใจกันมากเลย ในการที่จะกำกับดูแลซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าใครที่ไม่ผลิตสินค้าที่ปลอดภัยหรือมีมาตรฐานสูงนะคะเขาก็จะถูกขจัดออกจากตลาดนะคะในขณะที่ของประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะมีระบบการควบคุมมาตรฐานเนี่ยสูงมากเลยนะคะเยอรมันนี่เรียกว่าต้องสูงที่สุด
ครับ
ในยุโรปเลยก็ว่าได้นะคะของเยอรมันจะแบ่งมาตรฐานออกเป็น 3 ส่วนนะคะคือส่วนที่เรียกว่า
ครับ
เป็นมาตรฐานเพื่อชีวิตความปลอดภัยนะอันนี้เขาบังคับเป็นเรียกว่า compulsory หรือภาคบังคับนะคะส่วนภาคสมัครใจของเขาก็ยังมีความหมายของคำว่ามาตรฐาน นะมาตรฐานที่หมายถึงคุณภาพ มาตรฐานที่หมายถึงความเป็นเอกภาพนะคะอย่างเช่นบอกว่ามาตรฐานเดียวกันนะคะ
ฮะ
มาตรฐานที่หมายถึง ตัวผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องมีมาตรฐานอย่างไรนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าเวลาเราไปศึกษาดูเนี่ยปรากฏว่าเขาจะมีหน่วยงานดูแลรับผิดชอบโดยเฉพาะนะคะยกตัวอย่างเช่น บรรจุภัณฑ์นะคะพวกน้ำผลไม้ก็จะแบ่งเป็น2ประเภท ประเภทหนึ่งคือ เขาจะใช้แล้วครั้งเดียวทิ้งนะคะ อันนี้จะราคาแพง แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยจะเป็นรีไซเคิลราคาจะถูกลงมามาก
ฮะ
แล้วก็เขาสามารถทำระบบให้ทุกคนในประเทศเนี่ยเป็นผู้เก็บขยะ
อา
นะคือยังไงรู้ไหมคะก็คือขวดบรรจุภัณฑ์อะไรทุกอย่างเนี่ยมีมูลค่าหมดนะคะ
อาครับ
อย่างเช่นขวดละ1บาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครเก็บได้ก็ไปส่งที่ West Bank นะคะ West Bank ไม่ใช่ว่าทิศตะวันตกนะแต่
อ๋อ ครับ <laughs>
Waste ที่เป็นขยะนะคะ
อาครับธนาคารขยะ
ธนาคารขยะอย่างเงี้ย
ครับ
ไปถึงก็ได้รับเงินมา เพราะฉะนั้นใครไม่มีเงินเก็บขยะแล้วไปขายได้เลยนะคะ ซึ่งทำให้ทุกคนก็ช่วยกันเก็บขยะนะคะ ซึ่งจริงๆมันสะอาดนะคะ ไม่ได้สกปรกอะไร เพราะว่าพลาสติกธรรมดาที่สะอาดเนี่ยที่เขาใช้แล้วนะคะ พลาสติกตรงนี้เขาก็จะนำไปทำความสะอาดด้วยระบบที่ดีนะคะ แล้วก็รีไซเคิลมาใช้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ในขณะที่ออสเตรเลียเขาบอกว่าสินค้าทั้งหมดที่อยู่ในตลาดเขาเนี่ยจะมีหน่วยงานมาให้ หนังสือรับรองหรือไอตัว mark นะคะที่เป็น Standard Mark เป็นระดับ
ครับ
global เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะนำเข้าสินค้าในประเทศออสเตรเลียต้องผ่านหน่วยงานนี้
อืม
ซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ได้รับการแต่งตั้งจากภาครัฐนะคะ เขาจะ certify หรือให้การรับรองนะคะโดยออกหนังสือรับรองหรือตราหรือฉลากนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราอยู่ที่ประเทศไทยจะนำสินค้าเข้าออสเตรเลีย เราก็ต้องไปติดต่อหน่วยงานนี้เพื่อให้ได้ซึ่งตราสัญลักษณ์นั้นนะคะ
อืม ครับ
ว่าสินค้านี้มีคุณภาพสูงเป็นต้นนะคะ นอกจากนั้นถ้าเป็นระบบเกษตรเนี่ยเขาจะดูถึงที่มาของการผลิตด้วยเลยนะคะ ว่าดินเป็นยังไง ใช้ปุ๋ยเป็นยังไง ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นยังไงนะคะ ถูกต้องตามหลักวิธีหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าเมื่อเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนใช่ไหมการที่เราเข้าถึงตลาด แล้วก็มีสินค้าเข้ามามาก ควรจะเป็นสินค้ามาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะผลิตในประเทศหรือนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
โอ้นะครับแหมจากตัวอย่างที่อาจารย์ลาวัณย์พูดมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เห็นว่าประเทศที่พัฒนาทั้งหลายเนี่ยเขามีมาตรฐานเข้มงวดนะแล้วก็ประชาชนก็มีส่วนร่วมเป็นหูเป็นตาอย่างดีทีเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะค่ะ
อาครับ
ค่ะ
ทีนี้มาเข้าสู่โครงการของเราบ้างที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับอยากจะถามถึงวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยอยากให้ผู้เข้ารับการอบรมนี้ทราบอะไรครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้สำคัญมาก เราจะเห็นได้ว่าโครงการนี้จะสำเร็จได้เนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนที่1คือภาคประชาสังคมนะคะ เขาจะต้องรู้ว่าสิทธิหน้าที่ของเขาเป็นยังไง แล้วก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ ได้รับหลักประกันอะไรในการที่เขาจะบริโภคสินค้าที่ปลอดภัยดีมีคุณภาพสูงนะคะ เขาจะต้องทำยังไงนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำหน้าที่ตรงนี้ เจออะไรก็ซื้อใช่ไหมคะ
อาครับ
อันที่สองสำคัญมากก็คือผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการก็แบ่งเป็น2ส่วนคือผู้ผลิตกับผู้นำเข้านะคะผู้ส่งออกนะคะผู้ประกอบการเนี่ยผลิตในประเทศก็จะต้องมีมาตรฐานสูงนะนำเข้าก็ต้องมีมาตรฐานตามที่กฎหมายของเรากำหนดนะหรือแม้กระทั่งส่งออกก็ต้องมีมาตรฐานสูงเพื่ออะไรคะเพื่อเป็นหลักประกันว่าสินค้าของประเทศไทยนั้นควรซื้อในตลาดโลกในตลาดอาเซียนนะคะทีนี้ปัญหาของผู้ประกอบการในประเทศก็คือว่าต้นทุนค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะระดมภาคส่วนที่ เรียกว่าเป็น stakeholder นะคะคือผู้ผลิตผู้บริโภคและอันที่3คือภาครัฐนะคะภาครัฐซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านกำกับดูแลกฎหมายของแต่ละกระทรวงอย่างที่อาจารย์พูดในตอนแรกนะคะเราอยากจะเชิญท่านมาดูว่าหลังจากที่เราไปศึกษาค้นคว้ามาแล้วเราอาจจะมี
ครับ
โมเดลใหม่นะคะระบบการกำกับดูแลใหม่ขอเชิญท่านที่ดูแลอยู่เนี่ยมาสะท้อนความคิดเห็นว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปนั้นเนี่ยดีไหมนะจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไรเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็จะต้องเข้ามาทำความเข้าใจว่าต่อไปนี้ไม่ใช่จะผลิตอะไรก็ได้นะต้องมีมาตรฐานแล้ววิธีเข้าถึงมาตรฐานนั้นท่านจะต้องไปดูอะไรนะคะสินค้าตัวนี้มีมาตรฐานไหม
ครับ
คำว่ามีมาตรฐานไหมหมายความว่าปกติสินค้าที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยคณะกรรมการแต่ละหน่วยงานนะคะว่าอย่างเช่น กลุ่มของสินค้าอุตสาหกรรมก็จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ต้องมีมาตรฐานไหมนะอันที่1นะคะตัวไหนบ้างอันที่2มาตรฐานนั้นเป็นยังไงนะคะอันที่3กระบวนการที่จะได้มาซึ่งใบรับรองหรือตัวมาร์กจะต้องทำยังไงนะคะต้องติดตรงไหนนะคะแล้วก็
ครับ อืม
ในกรณีที่ไม่ปฏิบัตินะคะจะมีโทษยังไงบ้างเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ต้องมารู้นะคะว่าต่อไปนี้สินค้าที่ตัวเองผลิตนั้นต้องมีมาตรฐานไหมมาตรฐานนั้นคืออะไรกรรมวิธีการเป็นอย่างไรนะคะส่วนผู้บริโภคก็จะได้รู้ว่าอ๋อต่อไปนี้นั้น ทุกท่านเนี่ยมีหน้าที่ช่วยกันกำกับดูแลนะอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างของประเทศอินโดนีเซียนะคะเขาจะมีระบบของการ กำกับดูแลคือ สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
ฮะ
จะทำงานร่วมกันกับสำนักมาตรฐานสินค้านะคะในขณะที่ของเราแยกส่วนกัน
อืมฮะ
นะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในท้ายที่สุดก็คือผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาสองส่วนนี้มาโคกันนะคะแล้วก็แต่ละหน่วยงานเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเครือข่ายนะคะโดยมี สำนักงาน มาตรฐานสินค้าเนี่ยก็จะประสานงานกับทุกกระทรวงทบวงกรมเพราะเขาไม่ได้ลงไปดูของแต่ละกระทรวงทบวงกรมนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ประโยชน์มากเลยนะทั้งภาคเอกชนทั้ง ภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมที่สนใจนะคะยิ่งกว่านั้นนอกจากในเรื่องสินค้าแล้วก็ยังมีเรื่องบริการอีกนะคะ
ฮะ
ต่อไปนี้ ประชาชนหรือคนไทยทั่วไปอาจจะต้องถามว่าเอ๊ะจบปริญญามาอย่างเดียวพอไหม
อา
นะคะเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างของออสเตรเลียเนี่ย
<chuckles>
คุณสมบัติตั้งแต่ 1 จบปริญญาทางด้านไหน 2 มี มาตรฐานในการประกอบวิชาชีพนั้นหรือเปล่านะอย่างเช่นแพทย์นะ
ฮะ
จบแพทย์มาได้ปริญญานะแพทยศาสตร์นะคะแต่มันจะมีมาตรฐานของการปฏิบัตินะคะหรือว่ามาตรฐานของการที่ต้องให้ผู้ป่วยรับรู้ในกระบวนการรักษานะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีพระราชบัญญัติสิทธิผู้ป่วยนะคะแต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็อาจจะไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิอะไรบ้างนะคะหมอก็บอกผ่าตัดก็ผ่าตัดนะคะ
อืม ฮะ
ซึ่งในต่างประเทศก็จะบอกเลยว่าท่านเป็นนี่นะวิธีการรักษาเป็นยังไงนะวิธีที่1ผลดีผลเสียวิธีที่2ผลดีผลเสียวิธีที่3ผลดีผลเสียมีผลข้างเคียงอะไรบ้างผ่าตัดไปแล้วจะหายไหมซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นผลดีกับแพทย์นะคะเพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่ผู้ป่วยโดยแพทย์เนี่ยจะกำกับดูแลว่าสิ่งที่ท่านตัดสินใจนั้นเนี่ยถูกต้องดีไหม ข้อแนะนำนั้นจะเป็นดีหมดแหละแต่ว่าท่านเลือกนะคะซึ่งมันจะลดปัญหาเรื่องการฟ้องแพทย์ด้วยนะคะเพราะว่าผู้ป่วยเขาจะรู้หมดเลยว่า
อืม
ต่อไปจะได้รับการปฏิบัติหรือทรีทเมนต์จากแพทย์อย่างไรนะคะหรือวิศวกรจบวิศวะแล้ว เวลามันเปิดอาเซียนเราอยากจะไปทำงานสิงคโปร์โอ้โหเงินเดือน 600,000 นะคะ
อืม ฮะ
อยู่ประเทศไทย 20,000 ก็เก่งแล้วนะคะเอ๊ะเราจะไปประเทศนั้นได้ไหมนะคะหรือโอ้โห
<chuckles> โอเค
มีแรงงานเข้ามาสู่ประเทศไทยมากมายเลยแล้วเราจะมีศักยภาพในการแข่งขันอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของคนไทยที่จะเข้ามาประชุมสัมมนาแล้วจะได้ทราบว่าอ๋อวิชาชีพอะไรบ้างที่จะต้องมีมาตรฐานกำกับดูแลผ่าน สิ่งที่เรียกว่าการยอมรับร่วมกันนะคะหรือที่เรียกว่า mutual recognition arrangement หรือ agreement นะคะรับรองในวุฒิบัตรในปริญญาบัตรในอะไรต่อมีอะไรนะคะแต่ MRA ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีมาตรฐานนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ที่จบมาแล้วจะทำงานเนี่ยเอ๊ะต้องดูว่าตัวเองต้องได้มาตรฐานตรงนั้นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ
ครับ อืม โอ้โฮนะฮะมองเห็นประโยชน์มากมายทีเดียวนะฮะอะมาพูดถึงเรื่องของรูปแบบการจัดงานบ้างนะฮะครั้งนี้มีรูปแบบอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อเราจะมีรูปแบบอย่างนี้ค่ะในตอนแรกนะคะก็จะเป็นเหมือน classroom ก่อนนะคะเพราะว่า
ครับ
ทีมที่บรรยายก็จะอธิบายสิ่งต่างๆนะคะในรายละเอียดหลังจากนั้นนะคะเราก็จะบรรยายในภาคเช้านะภาคบ่ายก็จะเป็นแบ่งเป็น focus group นะคะซึ่ง focus group เราก็จะสะท้อนความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ ตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ ที่จะมาเข้าร่วมสัมมนาเขาเอ๊ะฉันมีอะไรอยากจะสะท้อนต้องมากมายนะคะ
อืม
ทางผู้จัดก็จะได้รับเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปบอกกล่าวรัฐบาลนะคะอีกอันนึง
ฮะ
จะต้องลืมไม่ได้เลยนะคะ
เป็นไงครับ
จัด
อา
วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์ที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> วันจันทร์ที่ 23 นะคะมีนาคมนะคะที่ ห้องประชุมใหญ่ 5209 อาคารสัมมนา 1 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะอยู่ชั้น 2 ของสัมมนา 1 นะคะ ห้องสบายค่ะโอโถงนะคะรับประทานอาหารชั้นล่างสบายมากเลยนะคะอากาศเย็นสบายนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาสถานที่แล้วก็รูปแบบของการจัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ย้ำว่า1วันเต็มใช่ไหมครับ
1วันเต็มเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ 8:30 นนะคะ 8:30 นนี้ก็คือเริ่มมาลงทะเบียนนะคะก็มีพิธีเปิดแล้วก็เราจะเริ่มบรรยาย 9 โมงนะคะจนถึงเที่ยงหลังจากนั้นทานข้าวนะคะฟรีนะคะ
อา
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแถมเลี้ยงอาหารเที่ยงนะคะแล้วก็เบรกเช้าเบรกบ่ายด้วยนะคะ
อา ครับ ครับ
ก็เราดูแลเต็มที่เลยนะคะค่ะค่ะ
ครับแล้วสำหรับเรื่องของเอกสารล่ะครับ handout ต่างๆนี่มีแจกให้ด้วยไหมครับ
ค่ะ มีค่ะเรามีกระเป๋าอย่างดีเลยนะคะซึ่งบรรจุเอกสารสาระสำคัญของสิ่งที่เราจะบรรยายในห้องด้วยนะคะก็ได้ทั้งประโยชน์กระเป๋าเนี่ยเอาไปใช้งานได้ดีมากด้วยนะคะมีเอกสารพร้อมเลยนะคะค่ะซึ่งเราจะให้ข้อมูลต่างๆในรายละเอียดที่อาจารย์จะพูดประกอบด้วยนะคะค่ะ
ครับนะฮะก่อนที่จะไปถามถึงการติดต่อเพื่อเข้าร่วมการสัมมนาครั้งนี้นะฮะแอบถามอาจารย์หน่อยหนึ่งถึงเรื่อง
ค่ะค่ะ ค่ะ
วิทยากรที่มาให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
คือใครแล้วก็ท่านจะพูดในบริบทอะไรบ้าง
อ๋อ ค่ะวิทยากรก็ตัวอาจารย์เองนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการนะคะแล้วก็มีรองศาสตราจารย์ดร.ชดันชยันนะตันติวัสดากรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีดร.นิสิตอินทมโนนะคะคือเราเป็นทีมนะคะทีมจากหลากหลาย สถาบันด้วยนะคะแล้วก็หลากหลายวิชาชีพทั้ง นิติศาสตร์ทั้งเศรษฐศาสตร์ทั้งบริหารธุรกิจนะคะอาจารย์สาวิตรี สันติพิริยพรนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.นิทัศน์นะคะสิริโชติรัตน์นะคะโอ้ยคือทีมนี้ด็อกเตอร์ทั้งทีมเลย
อื้อฮือ ครับ <laughs>
<laughs> นะคะส่วนประเด็นที่จะพูดนะคะก็มีตั้งแต่อาจารย์ก็จะเกริ่นนำถึงวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปตัวกฎหมายโดยเฉพาะตัวกฎหมายไทยนะคะ ปัญหาแล้วก็แนวทางในการแก้ไขแล้วก็การเสนอแนะในการแก้กฎหมายต่างๆนะคะแล้วก็แต่ละท่านอาจารย์ชยันท่านเป็นอาจารย์ทางเศรษฐศาสตร์นะคะท่านก็จะพูดเกี่ยวกับ
ฮะ
ความคุ้มทุนของทางด้านเศรษฐศาสตร์ในการทำให้สินค้ามีมาตรฐานนะคะท่านอื่นๆก็จะพูดถึงประสบการณ์ของประเทศต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็จะหลากหลายมากนะคะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
โอ้โฮนะครับแหมน่าสนใจจริงๆนะครับก็มองหลายมิตินะรอบด้านเลยนะ
ค่ะ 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 ทุกมิติเลยค่ะ
ทุกมิติเลยครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
อาครับอะไรครับพอฟังไปฟังมา สนใจอยากจะเข้าร่วมประชุมสัมมนาแล้วครับจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญนะคะสมัครได้ยังไงนะคะ
ฮะ
ก็ติดต่อไปที่สาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ เบอร์ตรงของสาขาวิชานิติศาสตร์ก็คือ 02 504 8362 นะคะ ก็จะมีคุณนงนุชคุณทิพวรรณนะคะ ที่จะรับสมัครลงทะเบียนให้ค่ะ ติดต่อได้เลยตอนนี้นะคะ หรือถ้าสายไม่ว่างนะคะ 02 504 7777 แล้วต่อสาขาวิชานิติศาสตร์ค่ะ
ครับอะไรฮะก่อนจากกันต้องรีบถามก่อนว่า
ค่ะ
ประชุมสัมมนาครั้งนี้นะครับเหมาะสำหรับใครแล้วก็รับจำนวนเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้เหมาะทุกคนเลยค่ะ ทั้งผู้ประกอบการภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษานะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะทำปริญญาโทนะคะปริญญาเอกเนี่ยหัวข้อนี้ใหม่เจี๊ยบเลยนะคะ
อืม
ไม่ต้องไปกลัวว่าซ้ำกับใครนะคะ อันนี้มาได้เลยค่ะ องค์ความรู้ระดับลึกนะคะ ค่ะค่ะ
นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับให้อาจารย์ลาวัณย์ได้ฝากข้อคิดสำหรับท่านที่สนใจสำหรับโครงการนี้ดีกว่าครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ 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 โครงการนี้ต้องบอกได้เลยว่าถ้ามาเข้าแล้วเนี่ยจะทำให้รอบรู้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในสังคมมาตรฐานนั้นเราจะอยู่กันอย่างไร เราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ AEC ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทยได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไม่สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนั้น เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง เราจะเข้าถึงตลาดยังไง เราจะทำสินค้าของเราให้ส่งออกอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร AEC ก็เปิดไว้สำหรับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นรีบนะคะ เข้าถึงโอกาสอันนี้ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่
ค่ะ
จะสอบรับกับปลายปีนี้นะครับที่เราจะเข้าสู่ AEC
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลาวัณย์ถนัดศิลปกุลนะครับที่เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะพิมพ์
ดีค่ะ
ก็ดีครับพ่อ แต่ต้องขยันอ่านหนังสือหน่อย
ลูกเรียนนิติมสธ.อ่ะพ่อ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย งานเป็นไงบ้างล่ะบอย
ก็งานนิติก็ท้าทาย งานนิเทศก็เงินดี งานไอทีก็ฮิต แต่หนูอะเรียนศิลปศาสตร์มสธค่ะพ่อ อยากได้ภาษาค่ะ
ลูกเรายังแค่ม.4 เองนะแม่
จบม.6 ปุ๊บ ไม่นานก็จบปริญญาตรีใบแรกเลยนะพ่อ
ทุกคนมีฝัน ฝันก้าวไกล ไกลแค่ไหนฉันก็จะไป
คิดไกลก็ก้าวหน้าไปไกลกว่ากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
สวัสดีค่ะ
อย่าโดดงานนะ และอย่าโดดเรียนด้วยนะ ส่วนเราอะ โดดไปไกลเลยนะ
มสธ.ที่ไหนเวลาใดใครก็เรียนได้